ไกลสุดได้แค่นี้นะไปไม่ได้นะมองไม่เห็น ไปเร็วจังอ่ะ
ไม่รอกันเลยอ่ะ ไอ้เกลตามไม่ทันแล้วอ่ะ เอาไหนบอกเขาผมบินบนแล้วนะ ไปซะสูงเลย
กลัวไม่ทันคุณอะคุณผมก็รีบไปกัน แล้วก็เลี้ยวแคบๆกันเลย ผมยังเร็วอยู่นะ
ยังอยู่ดับ
เดี๋ยวเหรอ ผมว่ามองไม่ค่อยชัด
เอา
หาหนอนเถอะ
ไปเลย
สลัดเลยต่ำเลยผมเลยลงติดพื้นเลย
เอา เอาด้วย
ฮะ
โอ้ยบินอ่ะขึ้นไปบน กลับกี่โมงเนี่ย
กลับแล้ว
ไม่รู้กลับกี่โมง
อย่าเล่นเล่นไปตังค์เลย
แวะเข้าไปเลย
งานเข้าเลยนะตกใจกระโดดยิง
คนอะไร ไปนั่ง
เวฟตัดขานะ สองใบพัดอ่ะ ผมกำลังขึ้นเลยไอเวฟเสยเลยสับเข้าคางเลย
มันไม่พอจะหยอดกาวได้บ้างเลย
ก็มันหายไปอันนึงอ่ะ
อะไรมันก็ใหญ่
กลัวไม่ทันประหลัดอ่ะ
โอ้ยเราไวไม่ไหวเลย
คิดตู้จะมัน
มันเยอะขนาดนี้เหรอ
ลงตัดขาผม
ไม่แต่ถ้าเกินดีแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ถ้า
ก็ไปทางนี้เดียว
เอ้ยตอดไอ้หาไอ้แบตดูลมอ่ะ
ผมนึกว่าคนละลาย ดูเนี่ยรู้เห็นหรือว่าคนละลาย
มัน ตามลมอ่ะแล้ววันนี้มันจะ
เต็มเลยสอยนะ
หย่อนอ่ะ
เอาคุณเจี๊ยบ
ตัวเรามันละลาย
เตรียมเตรียม
แต่มันดึงลม
แต่ปีก็นะเต็มเลย
ขึ้นต่อ เอาลบแล้วไงท้องต่อมัน สู้เดี๋ยว
เดี๋ยวมาจู้สนุกกับมันอีกได้ไหม
เราหันมาคุยเราหันมาคุย
สูงไว้ก่อนพอเป๋ปุ๊บ
นี่มันโหนะเนี่ย
แต่งนิดนึงแล้วก็ไปต่อ ไม่เป็น ได้
อ๋อเหรอ
เล่นแล้วก็ไปกลาง ท้อได้แล้วนะ ใช่ ก็เหมือนกับผ้าอากาศ
เปล่า
ตัวมันเล็กอ่ะมัน
แล้วดีๆไม่ติดใจด้วย
บินไกลก็ไม่ค่อยเห็นอ่ะ
น่ารักด้วยเลย
โอ้ย ลมพัดไปห่างๆเลย
ครับเลยไปติดใจจังครับ
โอ้ ลงไม่สวยเลย
ไอ้นั่นมันหลุด
หัวกะโหลกหลุดเลย
เครื่องไกลจัง อายอะไร
ลงไม่สวยกะโหลกหลุดลมแรง หัวหลุดอ่ะ
เอารู้ใจ
อย่าให้คุณเจี๊ยบ
ครับรู้สึกยังไงครับ อาจารย์เริง
ลมแรงไปหน่อยครับ
ครับ
เราบินไม่ค่อยได้อย่างที่ต้องการเลย วูบวาบวาบ ไม่ค่อยนิ่มนวล แต่ถ้าลมนิ่งๆนะผมว่ามันบินดีกว่านี้นะตัวนี้
ครับ
ก็ไม่เป็นไรมันได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้เลยนะโอ
ครับ
เคครับ
ขอบคุณครับ